สวัสดีครับ สวัสดีครับเด็กๆ
Hello.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำข้อสอบนะคะที่พี่ป .หก นะคะ ไปไปทำมานะคะ ไปสอบโอเน็ตมา เอาเอาขึ้นก่อน อธิบายก่อน เออข้อสอบนี้นะคะ เป็นการรวบรวมข้อมูลจากนักเรียนนะคะ ช่วยกันจำเฉลยมานะคะ อาจจะไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่เฉลยถูกแน่นอนค่ะ พร้อมคำอธิบายด้วย
One. Look at the sign at the shop.
ข้อหนึ่ง ดูที่ป้ายของร้านค้า ก็ภาพแรกนะคะ มันจะเป็นภาพผู้ชายนะคะ สวมแมส แล้วก็มีขีดถูก ภาพที่สองจะเป็นภาพผู้ชายที่ไม่ได้ใส่แมสแล้วก็กากบาทนะคะ แล้วคำถามมีว่า
Who can go into the shop?
ก็ใครสามารถเข้าไปในร้านค้าได้นะคะ ข้อแรก
Kong. Who is wearing a mask?
กล้องเขากำลังสวมแมสอยู่
สอง W. Who has short hair?
สอง W เขามีผมสั้น เออเราเราจะจำจำชื่อไม่ค่อยได้นะคะ เราจำได้แค่เฉลย
Three. X. Who is wearing earrings?
X เขากำลังสวมตุ้มหู
Four. Y. Who is who has eyeglasses?
Y เขาใส่แว่นตาอยู่ อ่านะคะ ข้อนี้นะคะ keyword ก็คือ mask นะคะ mask ข้อแล้วก็ใส่สี keyword อืมนะคะ ข้อนี้นะคะ keyword ก็คือ mask นะคะ ก็ก็ตอบข้อหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขากำลังสวมแมสนะคะ ก็เข้าร้านได้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง
Two. Look at the picture.
ข้อสองดูที่รูปภาพ
Which of the following is correct?
ประโยคไหนถูกต้อง keyword ในข้อนี้นะคะก็คือคำว่า correct correct ถูกนะคะ
One. Girls are cooking lunch.
ข้อหนึ่งเด็กผู้หญิงกำลังทำอาหาร
Two. Boys are doing their homework.
สองเด็กผู้ชายกำลังทำการบ้าน
Three. Students are cleaning their room.
สามนักเรียนกำลังทำความสะอาดห้องของพวกเขา
Four. Children are washing their hands.
สี่เด็กกำลังล้างมือ เออคำคำศัพท์ที่สำคัญนะคะ ในข้อนี้อีกอีกคำศัพท์หนึ่งนะคะก็คือ hands นะคะ hands ค่ะเพราะว่าในรูปภาพเขากำลังล้างมือ อ่า ข้อนี้นะคะ ตอบข้อสี่นะคะ
Three. Look at the picture. Ryan and his friends are playing beach volleyball in England. Which season should it be?
ระรานและเพื่อนของเขากำลังเล่น อืม ยังไงล่ะ วอลเลย์บอลชายหาดนะคะ ที่ประเทศอังกฤษนะคะ เออ ฤดูไหนนะคะ ในภาพนะคะ ต้องเป็นฤดูไหน เออ ข้อแรก
One. Spring. Two. Summer. Three. Autumn. Four. Winter.
ข้อแรก ก็คือฤดูใบไม้ผลินะคะ ข้อสองก็คือฤดูร้อน ข้อสามฤดูใบไม้ร่วง ข้อสี่ฤดูหนาวนะคะ ก็ฤดูหนาวไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะว่ามันหนาวมากที่นู่นแบบหิมะตกนะคะ ก็เล่นไม่ได้ ก็ส่วนใหญ่นะคะ มันก็ต้องถอดเสื้อเล่นเนาะ เพราะว่ามันร้อนนะคะ ข้อนี้นะคะก็ตอบข้อสองนะคะ
Four. Look at the picture.
ข้อสี่ ดูที่รูปภาพ
A boy, a boy fell into the swimming pool. He cannot swim. He is shouting.
มีเด็กผู้ชายนะคะ ตกลงไปในสระน้ำนะคะ เขาไม่สามารถว่ายน้ำได้นะคะ เขาตะโกนว่า
One. See me.
ข้อหนึ่ง เห็นฉันมองฉัน อะไรแบบนี้
Two. See you later.
ข้อสอง เจอกันใหม่
Three. Help me.
สาม ช่วยด้วย
Four. Help you.
เออ ช่วยคุณ อ่านะคะ ข้อนี้นะคะ ตกนะคะ แล้วว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ ก็ต้องตอบว่า help me นะคะ เพราะว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย อะไรแบบนี้นะคะ
On which holidays does Sue give the, this card to her best friend?
เอ่อ เทศกาลไหนนะคะ ซูจะเอาการ์ดนี้ให้เพื่อนนะคะ ข้อแรก
One. Easter.
ข้อหนึ่ง วันระลึกถึงการคืนชีพของพระเยซู
Two. Christmas.
สอง วันคริสต์มาส
Three. Halloween.
สาม วันฮาโลวีน
Four. Thanksgiving.
สี่ วันขอบคุณพระเจ้า เออ ข้อนี้นะคะ เราก็รู้แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นพวงนะคะ พวงของสัญลักษณ์ของเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ข้อต่อไป
Six. At a restaurant.
ข้อหก ที่ร้านอาหาร
Megan is waiting for her order.
มาแกน รออาหารของเขาที่สั่งไปนะคะ
The waiter gave her a knife and a fork.
ก็ตอนที่เสร็จนะคะ เขาก็เอา เอา เอามีดแล้วก็เอาส้อมมาให้นะคะ
What food did she order?
ออเดอร์ เอ่อ อาหารอะไรที่เขาสั่งนะคะ
One. Mushroom soup.
ข้อหนึ่ง ซุปเห็ด
Two. Fried rice.
ข้อสองข้าวผัด
Three. Green curry.
ข้อสามแกงเขียว
Four. Beef steak.
ข้อสี่สเต็กเนื้ออ่ะสเต็กเนื้อนะคะ ข้อนี้ตอบสเต็กเนื้อนะคะ เพราะว่าใช้มีดแล้วก็ส้อมนะคะ keyword ในข้อนี้นะคะก็คือ knife and fork fork เพราะว่าก็จะเป็นสเต็กนะคะ เพราะว่าแกงซุปเห็ดก็ไม่ได้ใช้มีด เอ่อข้าวผัดก็ไม่ได้ใช้มีด แล้วก็แกงเขียวก็ไม่ได้ใช้มีดเหมือนกันนะคะ ก็มีแต่สเต็กเนื้อนะคะที่ต้องใช้มีด
Seven. Which winter sport is most popular in Western countries?
เอ่อกีฬาไหนที่มีชื่อเสียงในอากาศหนาวอะค่ะ ในฤดูหนาวที่ที่อะไรนะ ยุโรปอะไรแบบนี้นะคะ ข้อแรก
One. Biking.
หนึ่งปั่นจักรยาน
Two. Surfing.
สองเซิร์ฟเซิร์ฟบอร์ด
Three. Skiing.
สามสกี
Four. Jogging.
สี่วิ่งจ็อกกิ้งนะคะ keyword ในข้อนี้นะคะก็คือ winter นะคะ เพราะว่าอากาศหนาวนะคะ keyword หน้าหนาวนะคะ เราต้องเล่นกีฬา อะไรเอ่ย winter นะคะ ก็ต้องคู่กับ ข้อนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นฤดูหนาวนะคะ เราก็ต้องเล่นได้แต่สกีนะคะ เพราะว่าปั่นจักรยานก็ปั่นไม่ได้หิมะตก เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟก็เล่นไม่ได้ น้ำเป็นน้ำแข็ง แล้วก็วิ่งจ็อกกิ้งก็วิ่งไม่ได้เพราะน้ำแข็งเดี๋ยวก็ <laughs> นะ เออเลื่อนไปข้างบนสุด ก็จากข้อสอบนี้นะคะ เราก็เอามาจากที่ป .หก นะคะ ที่ช่วยกันจำนะคะ อาจอาจจะไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่าเฉลยถูกแน่นอนนะคะ เป็นการรวบรวมข้อมูลจากนักเรียนเฉยๆนะคะ อาจจะไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับ Teacher กลับมาแล้วนะครับ โอเค teacher กลับมาแล้วครับ เราจะมาดูนะ แต่ว่าอันแรกต้องให้เข้าใจก่อนว่าข้อมูลพวกนี้ครับ นี่เป็นอะไรครับ เป็นการอะไรเออลูก
รวบรวมข้อมูล
เป็นเป็นเป็นการรวบรวมใช่ไหมครับ ข้อมูลจากที่ไหนครับ
จากนักเรียน
จากนักเรียนที่ช่วยกันจำยังไงเอ่ยจำมาใช่ไหมครับ
จำมาเฉลย
จำมาเฉลยเลยครับโอเคอาจจะไม่ตรงใช่ไหมครับโอเคข้อตรงตัวเรียกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อะไรครับแต่เฉลยถูกต้องแน่นอนใช่ไหมครับพร้อมคำอธิบายนะครับโอเคตอนนี้จะมาดูว่าเด็กเขาทำถูกไหมมามาดูมาดูมาดูกันข้อหนึ่ง look at the sign at the shop sign นี่คืออะไรครับ
ป้าย
ป้ายใช่ไหมครับเป็นป้ายป้ายสัญลักษณ์นี่ครับดูป้ายนี่ครับอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่ร้านค้า
อยู่ที่ร้านค้าครับโอเคมันเขียนว่า who can go into the shop คืออะไรครับ
ใครสามารถเข้าไปในร้าน
ใครสามารถเข้าเข้าไปในร้านครับอ่าซึ่งช่วงนี้เป็นเรื่องอะไรครับเป็นเรื่องโควิด
ได้
สิบเก้า ใช่ไหมโควิด สิบเก้า ดังนั้นเราก็ต้อง take care ใช่ไหมครับต้องดูแลตัวเองดีๆครับใช่ไหมครับเราต้องใส่ต้องสวมแมสใช่ไหมครับไปไหนก็ต้องสวมแมสใช่ไหมครับมาดูครับข้อหนึ่งกล้อง who is wearing a mask คือคนที่สามารถเข้าไปในร้านค้าครับต้องเป็นกล้องมีคำว่า mask เนาะ mask คนอเมริกาจะออกเสียง mask คนอังกฤษออกเสียง mask อันนี้เป็น keyword ครับถูกต้องไหมครับถูกต้องครับข้อแรกโอเคมาดูข้อสองครับเหมือนที่บอกใช่ไหมครับช่วงอะไรครับโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า ให้ทำอะไรเอ่ย look at the picture ดูไปที่ไหนครับนี่รูปภาพนี่ครับเกิดอะไรขึ้นเห็นอะไรเด็กๆเห็นอะไรนี่น่ารักไหมนี่ทำอะไรครับล้างมือต้องล้างมือนะครับล้างมือล้างมือ wash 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 โอเค which of the following is correct โอเคประโยคต่อไปนี่ครับอันไหนถูกต้องอันนี้เป็น keyword ใช่ไหมครับ correct แปลว่าถูกต้องใช่ไหมครับเอา girls are cooking lunch เกิดอะไรขึ้นนะผู้เด็กผู้หญิงกำลังทำกับข้าวกลางวันครับไม่ได้ข้อสอง boys อ่ะเป็นเด็กผู้ชายไหม boys are doing their homework อ้าว <laughs> ตลกมากเลย เด็กผู้ชายกำลังทำการบ้านเหรอ ที่ไหน Yeah <laughs> ข้อสาม Students are cleaning their room. นักเรียนกำลังทำความสะอาดห้องของพวกเขาฮะอันนี้ห้องเหรอ ห้องนักเรียนเหรอ มาดู Children are washing their hands. Keyword อยู่นี่ครับคืออะไรครับ hands คือมือครับ ถูกต้องไหมครับ ถูกต้อง เฮ้ครับ เด็กๆครับ เห็นไหมที่ไปสอบนี่ ข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดนี่ครับ คิดว่าง่ายง่ายมากเลยเนาะข้อสอบปีนี้ครับอ่ามาดูครับ Look at the picture. ดูดูดูรูปภาพนี่ใช่ไหมครับ โอเค Ryan and his friend are playing beach volleyball. นี่คนนี้กับ Ryan แล้วก็เพื่อนของเขานะกำลังทำอะไรครับกำลังเล่นอะไรครับ
วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลอะไรครับ
หาด
ชายหาดใช่ไหมครับ แล้วก็ถามว่า which season นี่ครับ season คืออะไรครับ season คือฤดูกาล should it be อาจจะเป็นฤดูอะไรครับ <laughs> มาบอก spring คือฤดูใบไม้ผลิครับฤดูนี้ครับฝนตกต่างประเทศฝนตกใช่ไหมครับ ฝนตกครับ คิดว่าเด็กจะแก้ผ้าไหมครับ <laughs> ไปเล่นไม่ได้ไหมไม่ได้ มาดูข้อสามครับ autumn autumn หลังจาก autumn ก็ต้องเป็น autumn คือฤดูใบไม้ร่วงใช่ไหมครับหลังจาก autumn ก็ต้องเป็น winter ใช่ไหมครับ นี่มันหนาวไหมหนาว แล้วคิดว่าเด็กจะแก้ผ้าไหม
ไม่
ไม่ครับ <laughs> มาดูข้อสี่ครับ winter โอ้ มันยิ่งหนักมากเลยอ่ะไม่ได้ครับ นี่หิมะตกด้วยครับอ่ะจะไหวไหมไม่ มาดูครับ ข้อสองต้องเป็นอะไรเอ่ย summer summer คืออะไรครับฤดู
รอ
ร้อนฤดูร้อน อาจจะเป็น hot season ก็ได้ใช่ไหมครับ ถูกต้องเด็กข้อสามถูกต้องเฮ้ก็ต้องปิดสักข้อหน่อยดี มาดูข้อสี่นะครับ Look at the picture. นี่เกิดอะไรขึ้น I can see a boy drawing to the water. นี่ครับกำลังจมน้ำอยู่ครับ เกิดอะไรขึ้นนี่ A boy fell คืออะไรครับตกใช่ไหมครับ into the swimming pool นี่ครับ เด็กคนนี้ครับทำไมครับตกในสระว่ายน้ำแล้วก็อะไรต่อ he he cannot swim เขาว่ายน้ำไม่เป็น ไม่สามารถว่ายน้ำได้ แล้วก็ he is shouting เขาตะโกนว่า <laughs> เขาจะตะโกนอะไรครับ See me เห็นฉันหน่อยอะไรนะ เขากำลังจะตายครับ จะบอกว่าเห็นฉันหน่อยไหมครับ อ่ามอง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 มาเห็นฉันหน่อยดี เห็นฉันหน่อยดี ไม่ใช่ ข้อสอง see you later เจอกันใหม่เนาะเขากำลังจะตายครับ เขาจะพูดแบบนั้นได้ไหม ข้อสาม help me น่าจะปวดน่าจะพูดแบบนี้ใช่ไหมครับ help me คืออะไรครับ
ช่วยด้วย
ช่วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยหน่อย ช่วยด้วย นั่นไงนี่นี่เขาอ้าปากนะอ่าช่วยด้วย help me help me help me เก่งมาก help you เอาเขาจะไปช่วยคุณได้ไหมครับ ไม่ได้ ถูกต้องครับ ตอบข้อสามครับ เย้เก่งมากเด็กๆ มาดูข้อห้าครับ โอเค On which holiday which holiday holiday คืออะไรครับ Hello holiday เป็นวันหยุดเทศกาลใช่ไหมครับ ไม่ใช่วันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ไม่เป็นวันหยุดเทศกาลใช่ไหมครับ วันหยุดพักร้อนใช่ไหมครับพักผ่อนใช่ไหมครับ หลังจากปิดเทอมใช่ไหมครับ เราจะไป holiday หรือ vacation ก็ได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นต้องเป็นวันหยุดไหนครับ Sue ใช่ไหมครับ give คืออะไรครับ มอบอะไร มอบมอบการ์ดนี้ให้ใคร ให้เพื่อนสนิทของเธอ ดูมันเขียนอะไรครับ Happy holidays we wish you a Merry Christmas we wish you a Merry Christmas we wish you a Merry Christmas and Happy Holidays นั่นไง ใครร้องเพลงนี้ได้แสดงว่าตอบได้ครับ มาดูข้อแรก Easter เป็น Easter ไหมครับ ไม่ใช่วัน Easter นะครับ ไม่ใช่วันที่เราจะนึกถึงพระเยซูนะครับ ที่ฟื้นตัวขึ้นมาหลังจากสามวันที่ได้เสียชีวิตใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ ข้อสามฮาโลวีนไม่ใช่ฮาโลวีนนะครับ มันน่ากลัวไหม Knock knock trick or treat who are you I am a ghost who เห็นผีไหมไม่ เห็นไหมนูอะไรครับ อันนี้ดูรอบๆมีอะไรพี่นับต่างรอบๆนี่เป็นอะไรครับ เป็น
เป็นพวงดอก
เป็น เป็นพวงใช่ไหมครับ นี่มันน่ารักไหมน่ารัก อันนี้ Thanksgiving คืออะไรครับ วันขอบคุณพระเจ้าครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่วันที่เราขอบคุณพระเจ้านะครับ โอเค อันนี้เป็นคริสต์มาส เก่งมากเด็กๆ เย่เหลือสองข้อสำหรับวันนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นตอนที่หนึ่งครับ โอเค อยู่ที่ไหนเออ
ร้านอาหาร
restaurant ร้านอาหารครับ Megan is waiting for her order Megan กำลังรอเลยครับกำลังรอคำสั่งอาหารที่เขาสั่งไปใช่ไหมครับ เขากำลังรออยู่ครับ แล้วก็ the waiter waiter คืออะไรครับ บริกรใช่ไหมครับ นี่นักเสิร์ฟครับ เขาทำอะไรครับ เขามอบเขาให้อะไร
เขาให้
เขาให้
มีดกับ
knife knife อยู่นี่ครับ แล้วก็อะไรครับ
มีดกับส้อม
กับส้อม fork fork อยู่ที่นี่ครับ fork knife ออกเสียงด้วย knife
ไหน
knife
ไหน
fork
โฟ
โอเค ดังนั้นคำถามคืออะไรครับ โจทย์ถามว่า what food did she order แล้วคิดว่าเมแกนสั่งอาหารอะไรเอ่ยนี่ <laughs> สั่งอาหารอะไรครับ ข้อหนึ่ง mushroom soup เป็นซุปอะไรนะ
ซุปเห็ด
ซุปเห็ดใช้มีดไหม
ไม่
No ข้อสอง fried rice อะไร
ข้าวผัด
ข้าวผัดใช่ไหม
ไม่
ไม่ ข้อสาม green curry
แกงเขียว
แกงเขียว ใช้ได้ไหม ไม่ มีแต่อะไรครับ beef steak สเต็กอะไรครับ
สเต็กเนื้อ
สเต็กเนื้อวัวครับแซ่บไหมอยากกินจังเลยอะที่จะชอบกินนะ <laughs> ตอบข้อสี่กันมาเด็กๆโอเคสำหรับวันนี้ครับมาดูข้อเจ็ดครับ ข้อเจ็ดเด็กถูกไหมโอ้ เอ๊ะเก่งนะจ้า Which winter sport อ่า sport คือกีฬา winter คือฤดูหนาว อันนี้เป็นกุญแจครับ ดังนั้นให้เด็กดูรูปภาพครับ อันไหนตรงกับฤดูหนาวครับ ง่ายไหมโอเค
ง่าย
แล้วก็อะไรครับ is the most popular most คืออะไรครับที่สุด popular คืออะไรครับเป็นเป็นนิยมใช่ไหมครับ
ยังมีชื่อเสียง
มีชื่อเสียงเป็นนิยมใช่ไหมครับ In Western country Western คืออะไรครับเอ่อต้องเป็นประเทศตะวันตกใช่ไหมครับ ต้องเป็นพวกเอ่อประเทศยุโรปแล้วก็อเมริกาใช่ไหมครับอ่าส่วนใหญ่ต้องพูดว่าจะเป็นต่างประเทศก็ได้ครับ โอเค ข้อหนึ่ง biking นี่ ได้ไหม
ไม่ได้
ฤดู winter รู้ไหมมีอะไรครับ มีหิมะไหม
มี
นี่จะปั่นจักรยานได้ไหม <laughs> มันจะไปได้ไหม อันนี้ surfing อะน้ำไปยังไงน้ำมันแข็งอ่ะเนี่ยจะอันนี้ใช้ได้ไหม
ไม่
ไม่ดูอันนี้ครับ jog jogging
วิ่ง
จะวิ่งไม่ได้ไหม ก็ตายดิ
ไม่
อะไรครับ skiing ได้ไหม ได้ เย้ถูกต้องครับ นี่ จะขอแสดงความยินดีให้เด็กด้วยนะครับ เด็กนี่เป็นใบตองใบเงินใบตองแล้วก็นับตังค์นะครับ นับตังค์เขาจะขึ้นป .หก ครับ ใบตองอยู่นี่ใบตองจะขึ้นนี่
อนุบาลช้าง
อายุอนุบาลสามแต่ว่าจะขึ้นปหนึ่งจะขึ้นปหนึ่งแล้วก็ใบเงินจะขึ้นปห้าครับ
ปหนึ่ง
ขอบคุณที่มาช่วยเอ่อทำข้อสอบนี้นะครับ ให้พี่ป .หก ครับ โอเคแล้วจำไว้นะ มันไม่ใช่ข้อสอบที่เราไม่ได้ข้อสอบนะครับ แต่ว่าเราได้จากนักเรียนนี่แหละ แล้วก็เราเอามาคิด โอเคเราขอบคุณนะครับที่ได้ชมครับ อ่านับตังบอกอะไรสักอย่างเลย จะพูดอะไรกับผู้ปกครองและนักเรียนให้เขาตั้งใจเรียน
Wait, that's
ว่าข้อสอบปีนี้เป็นยังไง
He's coming, coming.
ภาษาอังกฤษนะคะ มันสำคัญมากเลยนะคะ ทุกคนต้องตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนให้มากๆนะคะ มันสำคัญจริง ๆนะคะ อย่าลืมอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็หัดเขียนด้วยนะ อย่าลืมนะ <laughs>
เดี๋ยว
อ่า say bye
บาย
สวัสดีครับครับ บอกว่าเจอกันตอนที่สองครับ เจอกันโอกาสหน้าครับ สวัสดี